ของหวานเป็นบัวลอยฟักทองโอ้โห
รู้จักบัว
ต้องอร่อยแน่ๆเลยอดใจรออดใจรอก่อนรับประทานอาหารก็ต้องขอบคุณก่อนนะ
อ่ะพนมมือสวยค่ะ
แล้วขอบคุณข้าว
ขอฟังเสียงหน่อย
ข้าว
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่ายกขึ้นมาลูก อดอยากมากมายนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำๆ ขอบคุณคุณครู ขอบคุณแม่ครัวที่ทำอาหารให้หนูรับประทาน
อ่าเด็กๆรับประทานข้าวได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณครูอาทานเลยค่ะ ทานเลย ทานให้อร่อย
ข้าวเลย
อะไรเว้น
หวานเอาไว้
ทานเลยค่ะ ทานเลย
ตักยำวุ้นเส้นกินด้วย
โอเค
อร่อยทุกอย่าง
ค่ะ เอาไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ลูกใช้ได้อยู่อาทานเลย
ช้อน
ทานเยอะๆ ใครทานอิ่มแล้วก็ไปเก็บ ใครทานไม่อิ่มก็ไปเติม อ่า
อ่าตักอ่ะกินเอาแหนมเอาน้ำมาใส่เนี่ย
กินเลยลูก
เอาน้ำมาใส่
ใช้ช้อนลูกใช้ช้อน เอาช้อนตักลูก
เอาน้ำมาชงเหมือนต้นตักน้ำมาใส่แล้ว
ต้นน้ำรอไม่ไหวนะวันเนี้ย
อ่าช้อนลูกใช้ช้อนอ่ะช้อนตักอ่ะจะกินอันนั้นก็ใช้ช้อนเนี่ยเลยช้อนไปตักเลยเนี่ยจุ่มจุ่มเนี่ยอ่าเยี่ยมอ่ะตักมาแล้ววางอ่านะตักดีๆลูกกินข้าวดี
อร่อยมากเลย
ๆนั่งดีๆฟองเบียร์กินข้าวลูก